ราคา แปดร้อยห้าสิบ เยน เป็นเงินไทยเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ ซื้อขายในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ผมยืมมารีวิวจากร้าน Toolsaholic นะครับ นี่คือ uh, Vessels นะครับ ชื่อรุ่นคือ T D eighty นะ T D แปดสิบ T Ratchet Driver Set with five bits นะครับ ไอ้ดอกให้มา ห้า อัน ด้ามเป็นตัว T นะครับ เป็นปีกแบบเนี้ย แล้วก็เป็นแบบปุ๊กปิ๊กสั้นๆ เล็กๆ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดดูแล้วอยากจะซื้อใช้กันก็มีสต็อกหรือเปล่าตามลิงก์กันไปเองได้เลย ราคากี่บาทผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไปดูไปตามกันเองได้เลยนะครับผม โอเค เรามาดูกันเลยนะ แพ็กเกจก็จะมีอบอกด้านหลังว่าสามารถจะปรับล็อกนะครับ ไม่เอาซ้ายขวาเลย เป็นแบบธรรมดาเลย หรือจะเป็นปลดล็อกด้านซ้ายปลดล็อกด้านขวา ก็แล้วแต่เราใช้งานนะครับ ซึ่ง ratchet มันคืออะไรครับ บางคนไม่เข้าใจ ratchet คืออะไรวะ ratchet คือกรอกแกรกนะครับ กรอกแกรกกรอกแกรกก็เรียกแล้วแต่นะครับ แล้วจะเรียก ตัวของอุปกรณ์นะครับ จะมีส่วนประกอบสองอย่างก็คือมีตัวดอก ซึ่งอยู่ในแผงเก็บดอกแบบนี้ กับตัวด้ามนะครับ กับหัวยึดก็จะมาเป็นลักษณะเป็นปีกเหมือนกับ ปลากระเบนหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ น่ารักดีเรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนนะครับ ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ส่วนดอกเนี่ยผมไม่ชั่งให้ดูเนาะ น้ำหนักอุปกรณ์ด้ามนะครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งร้อยห้า กรัม ดอกทั้งหมดเลยที่มีนะครับ พร้อมกับแผงเก็บด้วยก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อยู่ในกระเป๋าเครื่องมือช่าง หรือว่าจะเป็นกล่องเก็บเครื่องมือก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่บริเวณด้ามเนี่ยพี่ๆก็จะเห็นว่าเขาจะเป็นลักษณะเป็นปีกออกมาแบบนี้นะครับ เป็นสีเหลืองอมส้มนะ ผิวของวัสดุจะเป็นผิวคล้ายๆผิวส้มหรือว่าหนังเทียมนะครับ ซึ่งจะเป็นพลาสติกประเภท glass filled nylon ที่มีความแข็ง เอ บี เอส แข็งๆนะครับทำในประเทศญี่ปุ่นนะ Vessel Japan มีรูสองรูตรงนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่ออาจจะร้อยเชือกเก็บนะครับ ระบายความชื้นความร้อนลดน้ำหนักเพิ่มความแข็งแรงและสุดท้ายคือเอาไว้แหย่ก้านไขควงสำหรับหมุนนะครับ คือบางทีมันหมุนไม่ไปก็พี่ก็แหย่เข้าไป แล้วพี่ก็ใช้ไขควงหมุนแทนนะครับ ก็ออกแบบมันอย่างนั้น ส่วนปีกเนี่ยออกแบบมาเป็นลักษณะคือสองฝั่งเป็นหูยื่นออกมาอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะใช้มือวางข้างบน แล้วพี่ก็ออกแรงหมุนนะครับ หมุนไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวคอของเขาเนี่ยจะเป็นตัวปรับ ratchet ซึ่งก็จะมีจุดบอกนะครับ พี่สังเกตดูมันจะมีจุดตรงนี้นะครับ แล้วจะบอกว่าเป็น vessel try it นะครับ ขีดตรงเนี้ยนะจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ตรงกัน ไขควงก็จะเป็นไขควงธรรมดานะครับ ไม่มีกรอกแกรก แต่ถ้าพี่หมุนจุดตรงนี้นะมาตรงที่ด้านนี้นะครับ มันก็จะเป็น ฟรีเมื่อออกนะครับ อันนี้เป็นคลายออกนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดพี่หมุนจุดตรงนี้มาด้านนี้ มันก็จะเป็นขันเข้า แล้ว reset ขันเข้า reset นะครับ ลักษณะก็จะเป็น วางลงไปแล้วก็ ขัน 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 ถ้าเป็นออกก็ ออก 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 ซึ่งไอ้กรอกแกรกเนี่ยมันมาจากชื่อเสียงนี่แหละครับ เสียงของไอ้ไขควงเนี่ยเวลาเราหมุนอะ นะกรอกแกรกกรอกแกรกมันจะมีกลไกอยู่ ส่วนตัว retain นะครับจะเป็นขนาด หกจุดสามห้า มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็นนิ้วหน่วยนิ้วก็จะเป็น หนึ่งส่วนสี่ นิ้วนะครับ quarter inch หรือว่าหนึ่งทับสี่นะครับ ซึ่งดอกเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด ห้า ดอกด้วยกันนะครับ ในนี้ก็จะเป็น หกจุดสามห้า hole five pieces นะครับ Japan Pad ใส่เข็มขัดก็เหน็บเข้าไปได้เลยนะครับ ดึงออกมาก็จะเห็นว่าหัวก็จะมีฐานแบบนี้ก็ใช้กับหนึ่งทับสี่ทั่วไป ใส่เข้าไปก็จะมีแม่เหล็กช่วยดึงนะครับ จะเป็น พี หนึ่ง พี สอง นะครับ อันนี้เป็น พี สาม แล้วก็จะเป็น แฟลตเล็ก แฟลตใหญ่นะครับ แค่นี้เลยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ใช้งานถามว่าทำไมถึงทำเป็น แบบนี้ไม่ทำเป็นด้ามกลมนะ เพราะว่าไอ้ปีกแบบตรงนี้นะครับ เวลาออกแรงบิดเนี่ย จับเขาบิดเนี่ย มันจะช่วยแบบเพิ่มแรงบิดให้กับมือนะครับ กำอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นการวางแบบนี้แล้วบิดนะ มันจะออกแรงบิดได้มากกว่าแบบกลมๆนะครับ ถ้ายังไม่พอก็สามารถจะเอาอะไรแหย่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นก้านไขควงเนี่ย แหย่เข้าไปแล้วออกแรงบิดนะครับ ช่วย ช่วยเพิ่มแรงบิดนะครับ เสริมแรงบิดได้ได้ด้วยนะครับ อีกแรงหนึ่งก็ เป็นชุดไขควงที่ stubby อ้วนๆ compact ดี แล้วก็เป็น ratchet ได้ทั้งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ สามารถจะใช้เป็นไขควงธรรมดาก็ได้นะครับ ก็คือเลื่อนไอ้ตุ่มตรงนี้ให้มันตรงกันกับขีดนะ แค่นั้นมันก็จะขันไปกลับแบบธรรมดาได้แล้วนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ใช้ดอกหนึ่งทับสี่ซึ่งก็ใช้กันแพร่หลายทั่วไปใช้ดอกยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ที่เป็นไซส์นี้ หรือก้านยาวกว่านี้ก็ได้เพราะมีแม่เหล็กคอยช่วยดึงรั้งไม่ให้มันหลุดออกจากด้ามนะครับ นี่ก็เป็น ratchet นะครับ screwdriver ขนาดเล็กจาก Vessel Stubby เล็กๆนะครับ ซึ่งมี Wera มี วี ห้า มีอะไรเยอะแยะเลย แต่นี่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ Vessel Stubby นะครับ try it นะครับ ก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดชอบกันก็กดเข้าไปถามที่ลิงก์กันเองนะครับ เป็นร้านเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมขอบคุณร้านมาก ๆ เลย Toolsaholic ที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนะครับ เจอกันใหม่ใน ตอนหน้าตอนต่อไป อี พี ต่อไป อันนี้ก็อยู่ใน playlist Hand to บ๊ายบายนะครับ Hebi out.